เปิดเมืองไตครั้งที่ 16 ชม ชิม ช็อป แชะ แชร์ ที่นี่ที่เดียวจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
สวัสดีค่ะ มาสุงค่ะ
หมายสูงค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวงานเปิดเมืองไตชิมอาหารไทยใหญ่ครั้งที่ 16 นะคะ วันนี้เรามากับน้อง
แยมค่ะ
แยมนะคะ แล้วก็น้องแพทค่ะ แพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนค่ะจำกันได้ไหมคะ วันนี้เรามาในธีมชุดไทยใหญ่ค่ะทุกคน ถ้าพี่ๆคนไหนที่มางานนี้นะคะ ครั้งอย่างแรกที่เราจะทำคือเราจะไปตรงนี้ก่อนเลยค่ะทุกคนโอ้ยตอนนี้แบบคนเยอะมากเลยนะ เราไปดูกันค่ะว่าจุดนี้เนี่ยเขามีอะไรและเขาให้เราทำอะไรกันบ้างนะคะ
มุมนี้นะคะ เขาให้กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วย สามารถถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็โพสต์รูปลงด้วยนะคะ อย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะ เปิดเมืองไต 16 ค่ะ
เย่เดี๋ยวเราก็จะลองมาทำกันตรงนี้นะทุกคนเซลฟี่สวยๆค่ะแล้วก็ แชร์กดไลค์กดแชร์ใช่ไหมแล้วก็โพสต์ใน Facebook นะคะ Instagram เดี๋ยวเราไปทำกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเนาะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยววันนี้ชิมอาหารไทยใหญ่วันแรก น้องแยมเคยมากี่ครั้งนะ
รอบนี้เป็นครั้งที่2 ค่ะ
ครั้งที่ 2แล้วใช่ไหม แล้วก็มุมตรงนี้ถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันไหม
ค่ะ ดีเลย
มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมจุดลงทะเบียนนะคะ แล้วก็เราจะต้องสแกน QR code ตัวนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช
แล้วก็เราจะได้ปฏิทินใช่ไหมคะ
่
ใช่ครับผมต้องสแกน นี้แล้วก็เข้าไปกดไลค์เพจเปิดเมืองไตครับครับ แล้วก็แคปหน้าจอไว้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบสอบถามครับ
ค่ะ
ครับเสร็จปุ๊บแคปหน้าจอแล้วก็เอามาให้ผมดูแล้วก็รับ
ปฏิทิน
ปฏิทินนี่
นี่
แบบนี้เลย
ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้อันนี้ค่ะ ขอคูปองด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารกัน น้องแบบว่ามาเที่ยวงานแบบเนี้ยเคยแบบว่ามานั่งเล่นเกมไหม
ยังเลยค่ะ
ยังจริงเหรอ
จริง
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่พามาเล่นเกมตรงนี้ feel ดี
ปิงโก
พาเที่ยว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 รอบละ10 คน เดี๋ยว10ในนั้นเราจะพาทุกคนไปเล่นเกมเอาไหม
เขามีรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เขามีรางวัลให้ด้วยจ้านี่ค่ะเป็นร่มนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าฤดูฝนจะผ่านไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันค่ะ เกมปิงโก้ค่ะไป ตรงนี้นะคะเราก็จะมาแลกหมวกกันค่ะเมื่อวานนะคะ น้องแยมเพิ่งมาพักคนไม่อันนี้คือไม่ใช่คนแม่ฮ่องสอนใช่ไหม
ใช
ใช่เขาก็เลยมีใบเสร็จในโทรศัพท์นะ
่
คนที่จะเอาใบเสร็จมาเป็นแบบว่าใบแบบเป็นกระดาษก็ได้เนาะหรือว่าจะถ่ายในโทรศัพท์ก็ได้
โทรศัพท์ก็ได้
มาแลกหมวกค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนิทรรศการเนาะ
ค่ะ
150 ปีจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะถ้างั้นเราเข้าไปดูกันเลยเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาที่
ลานชนเผ่าค่ะ
เย ที่ตรงนี้นะคะก็จะมีทุกชนเผ่าในแม่ฮ่องสอนเลยนะคะ ก็จะมีบ้านแต่ละหลังค่ะว่าบ้านกะเหรี่ยงเป็นยังไงนะ บ้านลีซูเป็นยังไงนะ พี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วอยากได้เสื้อสวยๆที่ถูกๆนะ ต้องมาตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมเสื้อผ้าสวยๆเยอะเลยนะคะ สามารถลองใส่แล้วก็มาซื้อที่นี่ได้เลยนะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีการแสดงให้ด้วยค่ะ แบบนั้นเลยเห็นไหมคะอันนั้นเป็นของไทยใหญ่ค่ะไปดูไหมใช่เราไปดูกันไหม
กำลังแสดงอยู่เลย พาไปดูกันค่ะ
ไป เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ดูวิดีโอไปแล้วน่าเที่ยวไหมคะแล้วเตงอ่ะมาเที่ยวเป็นยังไงบ้างวันนี้
วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะได้ชิมอาหารอร่อยๆแล้วก็ได้ดูการแสดงมากมายเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่ๆก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่6นะคะไปถึงวันที่10ค่ะ
ใช่แล้ว
แล้วก็มาเช็คอินกันนะ
อย่าลืมมาชมชิมช็อปแล้วก็แชะและก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะคะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นดูวิดีโอคร่าวๆไปแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย